นายแพทย์จิรรุตชมเชย กุมารแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโพสต์เฟซบุ๊กครับ บอกว่ามีเด็กอายุ สิบสี่ ปีคนหนึ่ง เสพกัญชาแล้วเกิดอาการทางประสาท คือซึมแล้วก็มีไข้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ก็เลยอนุญาตให้กลับบ้านได้ แล้วก็แนะนำเน้นย้ำกำชับกับผู้ปกครอง ให้เฝ้าระวังการเข้าถึงกัญชาของเยาวชนครับ
ก็คือการเข้าถึงในรูปแบบที่มันง่ายมากๆนะครับ เช่นการไปหยอดตู้แล้วได้น้ำออกมา การไปหยอดตู้เครื่องดื่มสำเร็จรูปแล้วได้ออกมาเหล่านี้ มันจะทำให้การควบคุมในการใช้ในเด็กเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับ ก็จะต้องฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ ให้ให้เข้าใจนะครับ ให้เข้าใจถึงประเด็นเรื่องของโทษในระยะยาวของเด็ก
เห็นภาพผู้ป่วยจากการใช้กัญชาอย่างชัดเจนขึ้นอย่างที่หน้าโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น มีป้ายประชาสัมพันธ์แนะนำการใช้กัญชาอย่างปลอดภัย หลังพบว่ามีกรณีของการแพ้กัญชาที่ใส่ลงไปในอาหารและเครื่องดื่มกว่าร้อยคนนะคะ กลุ่มนี้มีอาการเวียนศีรษะและคลื่นไส้ค่ะ
หลังจากปลดล็อกวันที่เก้า ก็มีเคส คนที่เกิดอาการข้างเคียงจากการใช้ กัญชาบ้างนะครับ ในส่วนของขอนแก่นมีรายงานแบบไม่เป็นทางการประมาณ ร้อยรายนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วอาการที่เข้ามาก็คือเป็นคลื่นไส้อาเจียน นะครับ วิงเวียนนะครับ บางคนก็มีไข้ตัวร้อนนิดหน่อย นะครับ บางคนก็มีอาการเบื่ออาหารก็มีนะครับ
วันนี้มีคนตั้งแคมเปญรณรงค์ใน change dot org นะครับ ใช้ชื่อว่าเครือข่ายนักวิชาการ และภาคประชาชนต้านภัยยาเสพติด เรียกร้องให้กระทรวงสาธารณสุขชะลอการปลดล็อกกัญชาออกไปครับ จนกว่าจะมีกฎหมายในการควบคุมการเข้าถึงอย่างมีประสิทธิภาพ โดยให้ความเห็นว่าการรีบเร่งปลดล็อกทำให้มีช่องว่างในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะการเข้าถึงของเด็ก มีผู้ร่วมลงชื่อในแคมเปญนี้มากกว่า สามพัน คนแล้วครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขย้ำนะคะ บอกว่าก็ได้ออกประกาศห้ามเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ใช้กัญชาทุกรูปแบบ ส่วนตู้กดน้ำดื่มเครื่องดื่มของเอกชนก็ยกเลิกเมนูกัญชาไปแล้ว พร้อมย้ำว่าถ้าใช้กัญชานอกเหนือจากกฎหมายกำหนดถือว่ามีความผิดค่ะ
ของอะไรก็ตามที่มันอยู่ใต้ดินหายากผิดกฎหมายแล้วยัง ใช้กันอยู่อย่างแพร่หลายนะถ้ามันมาอยู่บนดินแล้ว รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ใช้ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็พออยู่บนดินแล้วใครใช้ ที่ผิดเนี่ยมันจะเห็นว่ามันผิดได้ง่ายขึ้นก็ไปก็ไปไป ป้องกันควบคุมปราบปรามตรงนั้นเท่านั้นเองครับ
ส่วนกระทรวงศึกษาธิการออกประกาศป้องกันการใช้กัญชาหรือกัญชงในนักเรียน นักศึกษาหรือบุคลากร เพื่อไม่ให้มีผู้อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีใช้และเข้าถึงกัญชานะคะ ห้ามนักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรใช้กัญชาหรือกัญชง ห้ามหน่วยงานในสังกัดจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีการผสมของกัญชาหรือกัญชง และให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการใช้กัญชาหรือกัญชงค่ะ